สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รีวิวจริงข้อมูลแน่นเพื่อคนรักสองล้อทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสายแอดเวนเจอร์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ Yamaha Tenere 700 รุ่นใหม่ล่าสุดรถสายลุยที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความทนและจิตวิญญาณแรลลี่จากดาก้าที่แท้จริง Yamaha Tenere 700 ปี 2026 ยังคงยืนหยัดในแนวคิดเดิมคือรถแอดเวนเจอร์ที่เน้นการขับขี่จริง ไม่เน้นความซับซ้อนเกินจำเป็นแต่เพิ่มรายละเอียดและเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ยุคสมัยมากขึ้น ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดัน แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิมไฟหน้าทรงแรลลี่แบบเล็กดีไซน์ซิกเนเจอร์ของตระกูล Tenere ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางคืนและทางฝุ่น คิ้วหน้าปรับปรุงใหม่ช่วยลดแรงลมขณะขับขี่ทางไกล ตัวแฟริ่งออกแบบให้แคบช่วงเข่าเพื่อควบคุมรถได้ง่ายเวลาออกทริปออฟโรด ถังน้ำมันความจุประมาณ 16 ลิตรออกแบบให้สมดุลน้ำหนักหน้าไม่หนักหลังไม่เบาเกินไปเหมาะทั้งการขี่ในเมืองขี่ทางไกลและขี่ลุยเส้นทางโหดๆจุดเด่นหลักของ Yamaha Tenere 700 ปี 2026 ยังคงเป็นเครื่องยนต์ CP2 ขนาด 689 cc แบบ 2 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์บล็อกนี้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลกในด้านความทนทาน แรงบิดมาไวและการตอบสนองที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 74 แรงม้าแรงบิดเด่นในรอบกลางทำให้การขี่ในทางฝุ่นหรือทางชันทำได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องมีเอกลักษณ์แบบ cross-plane ที่ฟังสนุกและเร้าใจระบบเกียร์ 6 สปีดปรับอัตราทดให้เหมาะกับทั้งการคลานช้าๆในออฟโรดและการวิ่งยาวบนทางหลวงในรุ่นปี 2026 มีการปรับปรุงระบบคลัตช์ให้เบามือขึ้น และอาจมาพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดอาการล้อล็อกเวลา change เกียร์แรงๆเพิ่มความปลอดภัยและความนุ่มนวลในการขับขี่ ช่วงล่างถือเป็นหัวใจสำคัญของ Tenere 700 โดยในรุ่นใหม่ยังคงใช้โช้คหน้าหัวกลับจาก KYB ขนาดใหญ่ระยะยุบยาวรองรับการปรับแต่งได้เต็มรูปแบบทั้ง Compression Rebound และ Preload โช้คหลังเดี่ยวพร้อมกระเดื่องรองรับการขี่แบบบรรทุกสัมภาระหรือซ้อนท้ายได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหลุมบ่อทางฝุ่นหรือเส้นทางภูเขา Tenere 700 ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย ระบบเบรกหน้าเป็นดิสคู่พร้อมคาลิเปอร์คุณภาพสูงเบรกหลังดิสเดี่ยวให้แรงเบรกที่มั่นใจรุ่นปี 2026 ปรับจูนระบบ ABS ให้เหมาะกับสายลุยมากขึ้นโดยสามารถปิด ABS ล้อหลังได้เพื่อการขี่ออฟโรดอย่างแท้จริง ล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้วด้านหน้า และ 18 นิ้วด้านหลังเป็นขนาดมาตรฐานสายแอดเวนเจอร์ตัวจริง ใส่ยางกึ่งวิบากจากโรงงานพร้อมลุยได้ทันทีหน้าจอเรือนไมล์ใน Yamaha Tenere 700 ปี 2026 อัปเกรดเป็นจอ TFT สีเต็มรูปแบบแสดงผลชัดเจน แม้กลางแดดมีโหมดการแสดงผลให้เลือกเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปของ Yamaha เพื่อดูการแจ้งเตือนการโทรข้อความและข้อมูลการขับขี่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังคงเน้นความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนเกินไปมี traction control ที่สามารถเปิดปิดได้รองรับทั้งมือใหม่และสายฮาร์ดคอร์ น้ำหนักตัวรถยังคงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ง่ายเมื่อเทียบกับรถแอดเวนเจอร์คลาสเดียวกัน ความสูงเบาะอาจอยู่ประมาณ 875 มิลลิเมตรให้ท่าทางการขี่ที่เหมาะกับการยืนขี่ในออฟโรด แต่ก็ยังมีออปชั่นเบาะต่ำสำหรับคนตัวไม่สูงมาก Yamaha Tenere 700 ปี 2026 เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากได้รถแอดเวนเจอร์แท้ๆที่พาไปได้ทุกที่ตั้งแต่การใช้งานในชีวิตประจำวัน ขี่ทริปยาวข้ามจังหวัดข้ามประเทศไปจนถึงการลุยเส้นทางฝุ่นเส้นทางภูเขา และเส้นทางทุรกันดารรถคันนี้ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นความทนความจริงใจ และการขับขี่ที่สนุกราคา Yamaha Tenere 700 ปี 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ประมาณ 400,000 ปลายปลายถึง 500,000 ต้นต้นบาทขึ้นอยู่กับการตั้งราคาของ Yamaha ประเทศไทย และอุปกรณ์ที่ให้มาในแต่ละแพ็กเกจ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและชื่อเสียงระดับโลกของรุ่นนี้ ใครที่กำลังมองหารถแอดเวนเจอร์สายลุยที่ขี่ได้จริง ไม่จุกจิกและพร้อมพาคุณออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ Yamaha Tenere 700 ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลมอเตอร์ไซค์ก่อนใครแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ